ใจด้วยนะ อย่าเข้าใจผิด พองยุบใครที่นั่งไม่ได้เขาบอกไม่ใช่ว่ากรรมไม่มีนะเพียงแต่เขานั่งไม่ได้ แค่นี้แหละเขาบอกเขานั่งไม่ได้ ไม่ใช่กรรมไม่มีเขาทำบุญเยอะเลยไม่ใช่นะถ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันมีกรรมตลอด บอกคนที่นั่งไม่ได้ บอกนั่งไม่ได้เลยอะไร ไม่มีกรรมนะกรรมน้อยอะไรต่างๆเขาบอกไม่ใช่หรอกเพียงแต่เขานั่งไม่ได้กับไม่ทำตามแค่นั้นเอง พองยุบนั่งนี่มันมีอาการทุกคนมันจะมากจะน้อยเท่านั้นเองนะ พองยุบ ถึงนี่เป็นพระก็เถอะเขาบอกพระในกรรมเยอะกว่าฆราวาสนะถ้าผิดนิดนี่เกาะติดยาวเลย หลวงพ่อท่านเตือนท่านสอนไว้นะ เราบอกเราเนี่ยเป็นพระเนี่ยอย่าคิดว่าไม่มีกรรมนะ มันจะเยอะกว่าชาวบ้านก็อีก พองยุบ พองยุบ